สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแมวล่ามาแล้วจ้า อยู่หน้างานแล้วนะอย่างเหรอ หยอง <laughs> ย่างเลาะสมนะคะ นี่ มีป้ายประกาศด้วยนะคะ ผู้ใดก่อเหตุทะเลาะวิวาทภายในบริเวณงาน ให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในงานในการจัดงานทั้งหมดในจำนวนนี่แน่ เอาสิ อย่าเด้อมื้อนี้ผู้ใดก่อเรื่องก่อเหตุทะเลาะวิวาทเด้อค่ะเด้อ ประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นมวยนะคะพี่น้องคะเวทีมวยนะคะเอาเบิ้งมื้อนี้ มวยปะทะกับหมอลำค่ะหมอลำสาวน้อยปะทะกับมวย นะคะ นี่ด้านในค่ะ ด้านในก็จะมีร้านค้าเช่นเดียวกันนะคะ มีร้านค้าร้านเครื่องดื่มเนาะ ร้านค้าก็ถือว่าหลายคือกันค่ะพี่น้องค่ะร้านค้าเยอะมากนะคะ ทางในก็บ่แพ้ทางนอกคือกันเด้อทางนอกก็หลายทางในก็หลายค่ะมื้อนี้ พี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นะคะ อันนี้เป็นช่วงแบบว่าใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วนะคะก็อยากให้พี่น้องได้มา ม่วนมาซื่นนำกันนะพี่น้องเนาะมากันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าโอ้ร้านส้มตอกส้มตำก็มีค่ะนี่ร้านส้มตำด้านในนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีนาน มาส้มตำไส้กรอกคุณตาขายอะไรคุณตาขายไก่เขย่า
มากินส้มตำกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวมากินส้มตำกันได้เนาะ มีส้มตำไก่ทอด ไส้กรอก
ตำป่าตำลาว
นี่แซ่บไหมแซ่บเวอร์ <laughs> มีทุกตำเนาะนี่เรื่องนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมคะเนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีนะคะผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็นี่ล่ะหน้างานถ้ามีของกินหลายครับพี่น้อง เข้ามานั่งกินเตี๋ยวเป็ดชมลำไปชิวๆมีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ นี่หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอ่ะคุณตา <laughs> หม้อบักใหญ่เลยทางในบัดนี้
เรียกสาวน้อยได้คณะ
<laughs> พี่น้องพื้นที่กว้างกว้างมื้อนี้จุคนได้ประมาณ100,000คนวุ้ย <laughs> 100,000เลยเหรอ
จ้ารวมกันสองเจ้าละ4 เมตร
นี่โอ้อันนี้ขายยังคะเนี่ย
ไข่ด้านกับยำมะม่วงครับ
ไข่ด้าน
ไข่ด้านไข่หรือว่าเขาเรียกว่าไข่อะไรนะไข่
ไข่ฟักค่ะ
หั่ง
ไข่ล่างหลัง
มันไม่ได้ไม่เชิงเป็นไข่ล่างๆหรอกมันเป็นระยะหนึ่งอะ ระยะหนึ่งคือ
เป็นตัวอันนี้เป็นตัวไหมคะเนี่ยอ๋อยังไม่เป็น ไม่เคยกินหนูไม่เคยกินกินไม่เป็น
มาจากโรงฟัก
ต้องลองครับ
มันไม่เป็นตัวยังไม่ทันเป็นตัว มันเป็นแค่ไข่แต่มันเป็นแค่
ระยะหนึ่ง
ระยะสองมันมีปีก
มันจะอร่อยกว่าไข่ธรรมดา
ระยะสามมีปีกเลย
อันนี้ร้านอะไรคะเนี่ย หมึกย่าง
ชื่อร้านแดกไหมครับผม
วะ พ่อค้าทำแรงมาก <laughs> ไม่ใช่ ชื่อร้านชื่อร้าน ใช่ละเอามันคือว่าเห็นป้ายร้านนี่เนี่ย
ไป เดี๋ยวดึงลงอยู่ครับพี่
อ๋อเดี๋ยวจะดึงลงอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มากินเด้อมากินเด้
ไม่กินเด้อครับมือแรง
อ
อ๋อเดี๋ยวได้ยินซื้อร้านนี่ก็สะดุ้งเลยนี่
ผมน้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะนี่
เราร้านนี้แซ่บแซ่บจ้า
โอเคค่ะ
เปิดกลมไหนเมากลม
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะคะ
ข้ามไปเลยค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ ร้านนี้เครื่องดื่มเมาเมาทุกขวดค่ะ
นี่ เออเจ็บปวดทุกเพลงไหม
เจ็บปวดทุกเพลง เปิดขวดไหนเมาขวดนั้น ไม่เชื่อมาลองเด้อ
เออนี่ ร้านเจี๊ยบค่ะร้านเจี๊ยบแซ่บเวอร์
เริ่มปวดแล้วเบิ่ง
ร้านดาราได้เนี่ย
ดีเด้อ
เมื่อกี้เจเอมี่สะดุดควยกบ
แห้งอีหลีเด้อ มันลงแห้งเดี๋ยวบนนี้
มันลงทางแขนไงลงทางแขนลงแรงอยู่
เราโทรศัพท์จับจังซี่แหม่ อันโทรศัพท์จับข้างนี้เดี๋ยวนี้เอามองนี้ลงเอามองนี้ลงเนี่ย เดี๋ยวกาแฟเฮียเลยจ้า จะได้กาแฟเด้แก้วละเกือบร้อย
อืม นี่ครับพี่น้องคะ อะไรก็จะเป็นบรรยากาศด้านใน
พี่หน่อยไปไหนอ่ะ
หน่อยถ่ายร้านค้าข้างนอก นี่ บรรยากาศเวทีนะคะตอนนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือแค่ติดป้ายผู้สนับสนุนด้านล่างแค่นั้นเองนะคะทุกคน นี่ โอ้นี่มีร้านเครื่องดื่ม มีกาแฟให้ดื่มให้กินนะคะวันนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเวทีของเราค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผู้ใดที่ กำลังอาบน้ำแต่งตัวก็อาวันเย็นนี้เตรียมตัวค่ะ
พ่อ
ว่าไงคะพ่อ
ไปไหนมาไม่เห็นหน้านานเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อ
ฮะ เอาเขาเป็นดารานะ
สมฤทัยนึกว่า หายไปแล้ว
เขาเป็นดารานะ เขาจะมาวันไหนก็ได้นะอุ้ย
ก็สิว่าก็บ่ได้
ที่คอเราบอ
ฮะ
ที่ขอไป
กินแล้วกินแล้ว
บอกไม่เห็นจะแพ็ค
ไม่ช่วงนี้มันงานมินิเลยไม่ได้มา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเวทีพี่น้องคิดฮอดเวที บ่ได้พ้อโดน <laughs> ให้จะจับเวทีก่อน โอ้ยจับเวทีแล้วพี่น้องฟังคืนนี้ กินอะไรจ๊ะ <laughs> ไม่ได้นั่งกินคนเดียว เดี๋ยว พี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะด้านในนะคะเนี่ย เวทีเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นะคะ พื้นที่วันนี้ <laughs> กว้างขวาง ป้าดป้ายคือ นี่แหละค่ะพี่น้องคะวันนี้เราอยู่ที่วัดสองคอนนะคะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะเสร็จจากนี้เราก็จะไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ อยู่อำเภอใกล้เคียงนะคะก็มาให้กำลังใจได้นะคะหรือว่าอยู่ไกลอยากมาให้กำลังใจก็มาได้นะคะ นี่ นะคะสิ่งสำคัญคือกำลังใจนะพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจวันนี้ วันที่เท่าไหร่คะพี่น้องโอ๊ย สะดุด เมื่อกี้พี่เอมี่ก็ล้มนะคะสะดุดอัน นี่ไหมครับพี่น้องคะสะดุดขวยอันนี้ไหมนี่ เตะไปสิ พี่เอมี่ล้มแรงมากเลยนะคะแก้วกาแฟกับโต๊ะโทรศัพท์กับโต๊ะล้มแรงมากนะคะเมื่อวานนี้ปิดฤดูกาลของ ประถมบ่แม่นบ่ค่ะหรือว่าระเบียบ อืม เดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลก่อน มื้อวานนี่ปิดวงปิดฤดูกาลนะคะของหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์เนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนใครให้ไปกำลังใจบ้างนะคะไปให้กำลังใจมื้อปิดฤดูกาลนะพี่น้องเนาะเป็นการแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็ไปเติมกำลังใจให้กันและกันได้มีกำลังแรงใจแล้วก็ทำโชว์ในฤดูกาลหน้าให้ ยิ่งใหญ่ตระการตาแล้วก็วันนี้ประถมบันเทิงศิลป์ปิดฤดูกาลนะคะก็ไปฝากไปให้กำลังใจทีมงานประถมนะคะทุกๆคนค่ะขอให้ มันหมานเฮงๆสุขุสุขคนค่ะ นะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีนะพี่น้องเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคุณละพล Official นะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วสวัสดีเจ้า